อืมอามอนคุยกับใครเหรอคะ ม่อนคุยกับใครคะ อามอนคุยกับใครคะ ม่อนคุยกับใครคะ จ๊ะเอ๋ อามอนคุยกับใครอ่ะ อามอนคุยกับใครเหรอฮะ ม่อนคุยกับใคร เมื่อกี้ม่อนมองใครอ่ะ เมื่อกี้ม่อนมองใครอ่ะ ใครไม่เห็นมีใครเลยมองใครอ่ะ อะตุ้งตุ้งตุ้ง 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 เล่นเครื่องบินอีกไหมเล่นเครื่องบินเหาะไหม ฮะมา มามา อยู่นิ่งมั่งดิอยู่นิ่งมั่ง อยู่นิ่งๆได้ไหมอ่ะ
อยู่ไม่นิ่งอะ
มา ดุงดุง อะดุงดุงดุง ไหนไหนคุยคุย ไหนคุยว่าไง คุยว่าไง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะไหนสวัสดีค่ะลุงยัง สวัสดีค่ะลุงยังโอ้ยเล็บลิ้นเล็บลิ้นใส่โอ้ถีบด้วยถีบเอาถีบลุงอีกแล้ว เอาถีบลุงอีกแล้ว เอาแลบลิ้นหน่อย อันยังยังยัง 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 อันยองยองยอง อันยองยังยัง